It really is the top of the line ma'am.
And of course, we'll downgrade our insurance to the lower rate.
Well, you know, you don't have to make sacrifices. You're saving money with the Progressive Pretty Water Bundle.
Seconds ago? Some of your family survived another forty years.
สวัสดี ตอนนี้โปโอ๊ตอยู่ในครัวที่บ้านนะคะ กำลังทำมื้อเย็นนะคะ พิซซ่า โป๊ตมาอยู่กับมิสเตอร์แรกๆเลยนะ โป๊ตทำไม่เป็นหรอก มิสเตอร์ทำให้ดูแล้วก็จำเอา ไม่ได้เหมือนวันนี้ในวิดีโอเลยนะคะ ณ วันนี้ในวิดีโอเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่โป๊ตเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองนะคะตอนที่อยู่กับมิสเตอร์ใหม่ๆเนี่ย มิสเตอร์ใช้แป้งสำเร็จแบบแห้งนะคะ แล้วโบ๊ทก็เรียนรู้ในการทำแป้งสด ทำจากแป้งผงๆเลยนะคะ แล้วก็นวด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 ด้วยกล้ามขึ้นเลยนะคะ ทำอยู่สองครั้ง หลังจากนั้นไม่ทำอีกเลยนะคะ โบ๊ทก็ไปเห็นแป้งพิซซ่าแบบสดสำเร็จนะคะ ในตู้เย็น ก็ใช้แบบนั้นแหละ เรื่อยมาเลยนะคะ มิสเตอร์จะกินเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นหมูผัดนะคะ เขาจะมีใส่กระเทียมหอมใหญ่นะคะ แค่นี้แหละที่เขาใส่อะสองอย่าง เป็นหอมใหญ่ที่บดสับละเอียดนะ ส่วนตัวโบ๊ทแล้วเนี่ย โบ๊ทชอบชิ้นโตๆมากกว่านะคะ มิสเตอร์ชอบให้หั่นชิ้นน้อยๆ ฮีบอกกินง่ายนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโอที่โบททำพิซซ่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ ไปหาดูกันได้นะ โบทก็ทำพิซซ่าตามโบทนึกนั่นแหละ ก็อ้างอิงจากสิ่งที่มิสเตอร์กินนะคะ ซอสเนี่ย ตอนที่มาใหม่ๆเลยนะ โบททำตามที่มิสเตอร์เขาทำเลย เขาใช้ซอสมะเขือเทศแบบกระป๋องนะ จะมีเขียนเอาไว้เป็นแบบสำหรับทำพิซซ่าเป็นน้ำๆนะ เวลาไปซื้อเนี่ยนะ โบ๊ทอะเคยซื้อผิดไม่ได้อ่าน เป็นแบบแห้งๆ เขาเรียก tomato paste คำที่เป็น paste เนี่ย จะเป็นแห้งอย่างเช่นน้ำพริกต่างๆอย่างเงี้ย ที่อยู่ในโหลไม่ได้มีน้ำแฉะๆ เขาเรียก paste หรือกะปิอย่างเงี้ยนะ เขาก็เรียก paste นะคะ แล้วก็มีชื่อข้างหน้านะคะ เมื่อป้าโอ๊ตอยู่นานเข้านานเข้าโบ๊ทก็เรียนรู้ทำเอง <laughs> ใช้ซอสมะเขือเทศแบบขวดนี่แหละ ผสมกับซอสพริกบ้าง ผสมกับ ซอสกระป๋องบ้างอย่างเงี้ย มิสเตอร์เขาก็จะบอกนะว่า แบบไหนรสถูกปากแบบไหนไม่ถูกปากอะนะ แล้วป้าโอ๊ตก็ไปเจอซอส ที่เขาใช้ผัดสปาเกตตี้มักกะโรนีนี่แหละโหลๆไง พอก็ไปยืนอ่านที่ชั้นขายน่ะ มีแบบทำพิซซ่าด้วยนี่หว่า โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นซอสพิซซ่าหรือซอสผัดสปาเกตตี้เนี่ย ก็รสคล้ายๆกัน ใครที่ทำอาหารแล้วจะต้องใช้ซอสแบบนี้เท่านั้นเท่านั้น อันนั้นก็ต้องใช้ให้ถูกประเภทนะ ตัวโบ๊ทเองอะ โบ๊ทจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ดีที่มิสเตอร์กินง่ายนะคะ เวลาทำไปแล้วเนี่ยมิสเตอร์ก็กินหมดแหละ ถ้าโบ๊ทไม่ถามนะโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชอบไม่ชอบ เพราะเขาไม่พูด เขาไม่บอก กินหมดทุกสิ่ง <laughs> หรือที่ร้ายสุดคือ ไม่กินเลย ฮีก็ไม่แตะเลยนะคะ พิซซ่าของโบ๊ทเนี่ยก็จะทำตามที่เขาชอบ เขาชอบเพปเปอโรนีแล้วก็ใส่ชีสนะคะโบ๊ทก็จะใส่เพปเปอโรนีให้เยอะๆเลยนะคะ เขาก็ชอบให้พิซซ่าเขาเกรียมนะคะ เสร็จออกมานี่คุณจะเห็นเลย หน้าพิซซ่าดำปี๊ ฮีชอบ ดูพิซซ่าที่เราซื้ออะ หน้าพิซซ่าเนี่ยจะมีสีสันสวยสดใส แล้วแป้งพิซซ่าก็จะนุ่มใช่ไหม ของโบนี่แป้งพิซซ่าบางกรอบของจริง ตอนที่ซื้อแป้งแห้งๆเนี่ยก็ไม่อร่อยนะ แล้วตอนที่นวดทำเองเนี่ยอร่อยนะ เพราะมีความนุ่มของแป้ง แต่โบไม่ทำอีกเพราะว่า ตอนนวดอะเมื่อยแขนขี้เกียจนะคะ ก็ใช้วิธีนี้แหละ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้มาเนิ่นนานหลายปีแล้ว ลองใช้แป้งแบบที่เป็นแป้งสำหรับทำขนมเงี้ย เคยซื้อแป้งครัวซองมาทำนะ แล้วไม่ได้อ่านว่าแป้งเนี่ยเขามีผสมน้ำตาล หวานเชียว <laughs> กินไม่ได้ <laughs> ก็เจอแป้งพิซซ่าที่ซื้อมาทำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นแป้งแผ่นยาว แล้วก็แผ่นกลมนะคะ ตอนที่โบซื้อมาใหม่ๆพวกก็ไม่ได้อ่านนะพวกก็หยิบหยิบมา เอ้าทำไมบางแผ่นยาว บางแผ่นเล็กล่ะ พอตอนหลังๆเข้าก็รู้แล้วก็ต้องอ่านก่อนนะคะ เขาจะมีเขียนบอกว่าเป็นแผ่นกลม เป็นแผ่นเหลี่ยมสำหรับขนาดครอบครัวอย่างเงี้ย เราก็ต้องอ่านดีๆนะคะ ส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเนี่ย มิสเตอร์ทำนะ ไม่ค่อยใส่ผักเท่าไหร่หรอก โบ๊ทอะ ชอบใส่ให้เขานะคะ ก็จะใส่เพิ่มใส่เห็ดบ้าง ใส่ พริกหยวกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันไหนอยากใส่อะไรให้เขานะคะ เพราะว่ามิสเตอร์เนี่ยกินผักน้อย ถ้าโบ๊ทมีผักให้เขากินบ้างแล้ว เวลาโบ๊ททำพิซซ่าโบ๊ทก็จะไม่ใส่ผักให้เขาเพิ่มนะคะ ก็อยู่ที่อารมณ์ของแม่ครัวด้วยแหละ <laughs> ส่วนซอสนะคะ บางครั้งก็ผัดไปกับเนื้อสัตว์ด้วย บางครั้งก็ไม่ใส่นะคะ ก็ใส่บนแป้งอย่างเดียวนะคะ เพราะอยากกินพิซซ่าที่มีรสเหมือนที่ไทยน่ะ แต่ป้าโอ๊ตอะทำไม่เป็นนะคะ ก็ทำได้แบบที่ทำนี่แหละ ส่วนพิซซ่าสำเร็จแช่แข็งเนี่ยนะ ไม่ถูกปากป้าโอ๊ตเลยอะ เวลาโบ๊ททำเนี่ยน้อยครั้งที่จะกินนะคะ ถ้ากินก็ชิมสักชิ้นหนึ่งให้แค่อิ่มเท่านั้นเองนะคะ ไม่เหมือนพิซซ่าที่ไทยนะ แล้วโบ๊ทเห็นที่ไทยบ้านเราเนี่ยก็มีหลายหน้า มิสเตอร์บอกว่าเขาไม่ชอบรสของพิซซ่าที่ไทย พิซซ่าของไทยเนี่ยแฟนซีเกิน <laughs> โบ๊ทเคยกินพิซซ่าที่อเมริกาอร่อยด้วยนะ ตอนนั้นไปเที่ยวกัน โบ๊ทจำไม่ได้ว่าที่ไหน ไปซื้อพิซซ่าของร้านที่เป็นร้าน local แหละ พิซซ่าอร่อยอ่ะ จะหาซื้อพิซซ่าอร่อยอร่อยถูกปากเนี่ย ยากนะคะ นานๆจะเจอ แล้วพอจะซื้ออีก จำร้านไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นึกว่าพิซซ่าเขาจะอร่อย เพราะว่าเวลาที่กินเนี่ยก็อร่อย แล้วกว่าจะสั่งอีกก็นานไง ไม่ทันได้จำร้านนะคะ ก็เป็นข้อเสียของตัวเองนะคะ การทำพิซซ่าของโป๊ตวันนี้ ตามที่คุณได้เห็นนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอโบนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ